สวัสดีครับ ร้านแบงค์โบ๊ทนะครับ อู่โบ๊ทแบงค์หน้าทำสีรถยนต์ วันนี้มารีวิวเจ้า All New สองพันยี่สิบ นะครับ เปลี่ยนสีใหม่เงินสด พร้อมฝากระโปรงคาร์บอนเคฟลาร์นะครับ งานทางอู่ครับ แล้วก็มีโลโก้หน้าไทเทเนียมแท้ครับ ความสนิทเข้ารูปของตัวฝาครับ ไม่ต้องกลัวบินแน่นอนครับ งานไทเทเนียมแท้ก็จะเป็นแบรนด์ของเราเช่นกันนะครับ ปกติเนี่ยบางทีไม่ได้ค่อยได้ถ่ายนะครับ มิติออกแดดแล้ววันนี้นะ ช่วงนี้พายุเข้าด้วย เดี๋ยวเรามาดูมิติมุกนะครับ ทุกสีนะครับทางอู่ครับ นี่ขนาดโดนแฟลชนะครับ แล้วถ้าโดนแสงไฟครับ ทั้งกลางวันและกลางคืนรถจะไม่มืดนะครับ มิติไม่ใช่พวกสีเบอร์พวกแดงมาด้านะครับ ในตรงนี้ครับ แล้วว่าโดนแสงแดดเนี่ยประกายจะออกเยอะมาก ลองไปไล่ดูคลิปในอัลบั้มวิดีโอดูก็ได้ครับ เวลาออกแดดจริงๆแล้วครับ มิติประกายเป็นอย่างไรครับ ก็คือสีตัวนี้มันจะสดจะใสนะครับ ทั้งกลางวันและกลางคืนครับ เปิดรถมาก็เป็นสีใหม่ พ่นภายในวงกบภายในประตูครับ ภายในกระบะ แล้วก็มีตัวหูยึดกระบะของไอรอนบาร์ครับ มีฝาท้ายหุ้มนะครับแท้หุ้มรับประกันงานหนึ่งปีนะครับ วารันตี มีปัญหาเด้งบวมลอกล่อนนะครับ เราเคลมให้ไม่เทลูกค้าแน่นอนครับ ดูเนื้อผ้าก็ลงตามร่องมือเปิดนะครับ ตามขอบสันครับ ดึงสุดตารางความเงาความฉ่ำไม่ต้องห่วงครับ ถ้ารถใส่แม็กเลเนอร์ก็ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับ ในค่าพ่นในกระบะ ส่วนเรื่องการทำสีห้องเครื่อง ถ้ารถยังเก็บความสวยงามยังไม่พอใจครับ เราไม่ได้แนะนำให้ทำสีในห้องเครื่องนะครับ เพราะว่าในกรณีถ้าทำไปแล้ววันใดวันหนึ่งเนี่ย เบื่ออยากจะรื้ออะไรออก อยากจะตกแต่งห้องเครื่องนะครับ ทางอู่ได้กำไรใช่ครับ แต่ลูกค้าขาดทุน เพราะว่าต้องเสียเงินทำอีกรอบนะครับ ไม่เสียเงินสองต่อนี่ก็แผ่นปิดท้าย สั่งได้นะครับ ช้างเป็นงานดิบและก็งานสี ขยับให้ดูมิติตรงนี้บ้างคันนี้ก็เป็นคันแรกเลยนะครับ ที่มาเปลี่ยนสีกับทางอู่ ลูกค้าเดิมมาเป็นสีเทา แต่แกเบื่อแล้ว ทุกสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเงินเขียวเหลืองแดงม่วงชมพูส้มครับ ที่ฮิตกัน มิติประกายมุกก็จะขึ้นทุกสีแบบนี้เลยครับ ก็จะเป็นเขียวเนยเขียว เอ่อ มุกทองเขียวโควิดครับ แล้วก็เขียวเขียวลิตเติ้ลไจแอนท์ก็คือผมเรียกเขียวเขียวยักษ์ ครับ แล้วก็มีหลายเฉดครับ ส่วนแดงที่ฮิตๆก็ จะเป็นแดงนี้ครับ เดือนนี้เป็นสิบคันเลย ไม่มีสีอื่นเลย ครับ ดูทางนั้นก็เป็นตัวเรนเจอร์ ครับ ไอ้ทางนั้นก็เป็นตอนเดียว ครับ นั้นก็ All New ครับ แล้วก็เดี๋ยวมีรถเก๋งมีอะไรอีกครับ ที่ยังทำไม่เสร็จรอ งานรอตามคิวรอพ่นนะครับ ทุกอย่างก็มาตรฐานห้องอบก็สามห้องอบนะครับ การทำงานถ้ามีข้อผิดพลาดบกพร่องประการใดนะครับ ตามจุดต่างๆ จุดเล็กๆ ครับ บางทีอาจช่างอู่อาจจะมองไม่เห็นหรืออะไรเงี้ยครับ ก็มีปัญหาก็เข้ามาแก้ได้นะครับ ไม่ได้เทลูกค้าบางทีเราก็ไม่ได้ว่าเราจะดีจะจบที่สุดก็ฝากไว้เป็นหนึ่งผลงานหนึ่งทางเลือกนะครับ ความเงาความฉ่ำก็ไม่ต้องห่วงครับ ใช้กันยาวๆทนๆเลย ในตัวเนื้อสีครับ แล้วก็รับประกันงานหนึ่งปีครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะครับ ก็มารีวิวตัว สองพันยี่สิบ ให้ชมกันครับสำหรับลูกค้าที่เบื่ออยากจะเปลี่ยนสี เรื่องงานประกันภัยต้องมีอายุประกันประมาณ สาม ปีขึ้นบริษัทเดิมนะครับ อย่าไปย้ายบริษัท จะช่วยส่วนลดประมาณ หมื่นสอง หมื่นห้าพัน นะครับ ในเรื่องสีเดิมครับ เปิดเคลมแล้วรวม เอ็กเซฟ แล้วหักแล้วก็คือเหลือประมาณ หมื่นต้นๆกลางๆ อยู่จะอยู่เรทนี้นะครับ ไงก็ชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยสำหรับลูกค้า เอฟ ซี ทุกท่าน ติดต่อผมได้ที่เบอร์โทรโดยตรง ศูนย์ แปด หก แปด เก้า สอง สอง เจ็ด แปด เก้า นะครับ ที่ไม่ได้ตอบหน้าเพจคืออะไรครับ รบกวนเป็น inbox โดยตรงดีกว่า ถ้าไม่โทรนะครับ เพราะว่าตอบหน้าเพจมันหลายคำถามแล้วเวลาเข้าไปแชทเข้าไปตอบเนี่ยไม่สะดวก นะครับ ถ้าไม่สะดวกโทรก็สอบถาม inbox ก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าโทรมันก็จะเข้าใจรายละเอียดอะไรต่างๆง่ายกว่าเร็วกว่านะครับ ไม่ทำก็ไม่ได้ว่ากันสอบถามปรึกษาได้ วันนี้ก็ฝากรีวิวเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ